เรื่องเล่าจากหลังไมค์หลังไมค์ Entertainment ขอเสนอ พรานหาญ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้าเป็นพวกชอบการออกท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆของประเทศโดยจะเน้นไปทางป่าเขาลำเนาไพรด้วยว่าเป็นคนไม่ชอบสนทนากับใครและรักในการล่าสัตว์ตามแบบฉบับของนักประพันธ์หลายๆท่านที่ตนชื่นชอบและออกงานเขียนให้ได้อ่านได้ติดตามกันอย่างมากมายตัวข้าพเจ้าไม่ใช่นักเขียนแต่เป็นนักอ่านตัวยงเมื่ออ่านงานต่างๆแล้วจะหลุดเข้าไปอยู่ในโลกของหนังสือเล่มนั้นๆได้อย่างง่ายดายนั่นเองทำให้หลายคนที่รู้จักข้าพเจ้าแบบผิวเผินเรียกข้าพเจ้าว่าไอ้ใบ้เพราะเหตุไม่ชอบร่วมสนทนากับใครไม่ว่าจะเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องเอาแต่ก้มหน้าก้มตาอ่านหนังสือเพียงอย่างเดียวแต่คนที่รู้จักกับข้าพเจ้าอย่างดีจะรู้ว่าความจริงแล้วข้าพเจ้าก็เป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาเฉกเช่นคนอื่นๆเพียงแต่เบื่อหน่ายที่จะต้องสนทนาน้ำลายแตกฟองจึงเลือกใช้เวลาในช่วงวันให้ผ่านไปกับตัวอักษรก็เท่านั้นหรือจะเรียกสั้นๆว่าพวกหนอนหนังสือนั่นเอง เมื่อปี 49 ขณะนั้นข้าพเจ้าวัย 20 ปลายๆได้ออกไปท่องเที่ยวอย่างเคยโดยในครั้งนั้นเลือกเอาจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือตอนล่างเป็นจุดหมายจังหวัดที่มีชื่อเสียงเรื่องที่เป็นบ้านเกิดของนักรบสมัยโบราณที่ต่อสู้อย่างห้าวหาญกับอริราชจนดาบหักคามือและยังมีสิ่งอันเป็นชื่อเสียงอีกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นต้นสักใหญ่ที่สุดในโลกและก็ยังมีบ่อเหล็กเลื่องชื่อผลไม้ดังๆที่นำเอาชื่ออำเภอมาเป็นชื่อของผลไม้ที่ว่าจังหวัดนั้นคืออุตรดิตถ์ข้าพเจ้ามุ่งไปที่นั่นโดยเสาะหาข้อมูลเอาจากหนังสือและคนรู้จักบ้างตามแต่จะหาได้ กระทั่งในตอนบ่ายของวันที่3ในการเดินทาง ข้าพเจ้าก็พบว่าตัวเองไปอยู่ที่บ้านน้ำไผ่ทั้งบรรยากาศและความเป็นอยู่ของคนที่นั่นเรียบง่ายแต่ไม่เชื่องช้าเรียกว่าหยุดข้าพเจ้าให้หลงมัวเมาได้ทันทีที่เห็นก็คงไม่เกินความจริงนัก มาจากไหนล่ะพ่อหนุ่มชายชราคนหนึ่งเอ่ยทักทายหลังจากที่เห็นข้าพเจ้าแบกเป้ลงจากรถอีแต๊กของชาวบ้านที่หน้าด้านขอติดเข้ามาในที่แห่งนี้ ผมมาจากกรุงเทพครับ จะมาเที่ยวที่นี่ได้ยินคำตอบข้าพเจ้าชายชราผู้นั้นเลิกคิ้วสูงแสดงอาการสงสัย ก่อนจะเหลียวมองรอบกายและหันกลับมาจ้องหน้าข้าพเจ้าอีกครั้ง ที่นี่นะหรือเที่ยวอะไรเที่ยวที่ไหนยังไงตรงนี้มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆไม่มีที่เที่ยวหรอกนะถ้าจะเที่ยวก็ไปที่โน่น ในเมืองลับแลหรือไม่ก็เขื่อนโน่นมาผิดที่แล้วมั้ง จริงอยู่ว่านั่นเป็นสิ่งเดียวกับที่ข้าพเจ้าคิดเมื่อแรกเห็นพื้นที่ของหมู่บ้านแห่งนี้แต่มองดูดีๆบางทีการเที่ยวก็ไม่จำเป็นต้องไปในสถานที่ที่มีชื่อเสียงก็ได้ ข้าพเจ้าเพียงแต่ยิ้มแห้งๆก่อนจะสอบถามว่ามีบ้านเช่าให้พักไหมในพื้นที่แห่งนี้ชายชราคนนั้นโคลงศีรษะถอนใจยาวก่อนจะบอกว่าไม่มีแต่หากไม่ติดอะไรก็ไปพักที่วัดก็ได้ท่านสมภารใจดีก่อนจะกลับก็บริจาคค่าน้ำค่าไฟนิดๆหน่อยๆก็เท่านั้นเมื่อตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยชายชราคนนั้นก็ร้องบอกให้วัยรุ่นคนหนึ่งนำทางข้าพเจ้าไปยังวัดที่ว่าแค่เพียงได้เห็นถนนหนทางซึ่งนำไปยังวัดข้าพเจ้าก็ใจกระตุกวูบเพราะวัดวัดนั้นตั้งอยู่บนเขาที่สูงแงนคอตั้งบ่าระยะทางไม่ถึง500 เมตรจากถนนดำแต่ข้าพเจ้ากลับต้องใช้เวลาเดินเกือบ20 นาทีความชันของพื้นที่เล่นเอาต้องนั่งพักนับครั้งไม่ถ้วน อ้าวมาทำอะไรล่ะโยมพระรูปหนึ่งซึ่งกวาดลานวัดอยู่เอ่ยถามเมื่อเห็นข้าพเจ้าเดินตัวโซมโซเซขึ้นไปข้าพเจ้าก้มลงกราบตามมารยาทและบอกว่าจะขอนอนพักที่นี่จะได้ไหมท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรอนุญาตแต่โดยดี สำยังให้พักในกุฏิที่ว่างหลังหนึ่งอีกด้วย ขณะที่ข้าพเจ้านั่งเมื่อมองธรรมชาติอันเขียวขจีของป่าเขารอบกายและหลังคาบ้านที่เห็นห่างๆกันอยู่เบื้องล่างเสียงบ่นพึมพำและย่ำเท้าของใครคนหนึ่งก็แว่วเข้ามาและเมื่อหันไปมองตามทิศทางต้นเสียงก็ต้องแปลกใจชายคนหนึ่งแต่งตัวมอมแมมมอซอแบกปืนแก๊ปเก่าๆที่มีขนาดลำกล้องใหญ่และยาวมือหิ้วถุงพลาสติกบรรจุอะไรบางอย่างพอเห็นข้าพเจ้าตัวเขาเองก็นิ่งไปมันถูกตรึงอยู่เช่นนั้น เอาอะไรมาล่ะไอ้หาน เสียงพระรูปเดิมซึ่งท่านให้เรียกขานว่าหลวงพี่ถุยทักมาจากกุฏิอีกหลังชายปริศนาเหลียวมองพยักหน้าน้อยๆก่อนยื่นถุงพลาสติกที่ถืออยู่ในมือให้ดู แมวครับ มันถูกรถชนตายข้างล่างก็เลยจะเอามาฝังที่นี่หลวงพี่ทุยยิ้มน้อยๆแสดงอาการอ่อนใจก่อนจะชี้ไปยังจอบซึ่งพาดไว้กับต้นไม้แล้วหันหลังเดินกลับเข้ากุฏิไปข้าพเจ้านึกอย่างไรไม่ทราบเดินตามเขาไปและยืนมองการกระทำนั้นอย่างเงียบๆเพียง10 กว่านาทีหลุมฝังศพของแมวตัวนั้นก็เสร็จสิ้นเขาฝังเอาไว้ใต้ผืนดินข้างกุฏิที่ข้าพเจ้าพักพอกลับมาก็พบว่าหลวงพี่ทุยนั่งรออยู่ก่อนแล้วพร้อมกับสำรับกับข้าวจำนวนหนึ่งชายปริศนาเห็นเข้าก็ดิ่งไปนั่งลงข้างๆยกมือไหว้เสียทีหนึ่งก่อนลงมือเปิบอย่างอร็ดอร่อย แล้ววันนี้จะไปที่ไหนล่ะพ่อพรานใหญ่ ย้อนไปที่บ่อระเบิดครับผู้ชายที่มีนามว่าหานตอบโดยไม่มองหน้าทั้งที่อาหารก็ยังเต็มปากจะไปดูเสือไฟสักหน่อยเห็นว่ามีคนเห็นป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นนะครับข้าพเจ้าหูผึ่งทันทีได้ยินเสียงแบบนั้นเผลอปากขอติดตามไปด้วยขึ้นมาดื้อๆนายหานและหลวงพี่ทุยหันมองหน้าด้วยความแปลกใจข้าพเจ้าหัวเราะแห้งๆแก้เก้อก่อนจะอธิบายถึงตัวตนคร่าวๆให้ทั้งคู่ได้รู้ มันจะดีหรือโยมมันอันตรายนะ นั่นสิจะให้พาใครที่ไหนก็ไม่รู้ไปด้วยได้ยังไงนายหาญว่า ผมขอไปด้วยเถอะครับความจริงการเที่ยวป่าก็เป็นงานอดิเรกของผมอยู่แล้วและที่มาที่นี่แต่แรกก็มีเหตุผลแบบนั้นอยู่เหมือนกันจะใกล้ไกลจะลำบากแค่ไหนก็ไปได้ครับ แม้ทั้งหลวงพี่ทุยและนายหาญซึ่งข้าพเจ้าเรียกเขาว่าพรานจะปามจะรั้งอย่างไรแต่ข้าพเจ้าก็ยังคงรั้นจะไปให้ได้จนทั้งคู่ใจอ่อนเหลียวมองหน้ากันแล้วก็ถอนใจออกมาอย่างหมดปัญญา เอาอย่างนั้นก็ได้ พรานหาญว่าข้าพเจ้าจัดแจงเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดเดินป่าซึ่งมีติดกระเป๋าอยู่ตลอดเวลาด้วยความรวดเร็วก่อนจะกระโจนซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์คันเก่าของพรานหาญที่แล่นทะยานย้อนกลับไปตามถนนดำที่ข้าพเจ้านั่งรถผ่านเข้ามาในตอนแรกประมาณ10 นาทีพรานหาญก็เบี่ยงรถเข้าทางซ้ายเบื้องหน้าเป็นหินขาวที่ถูกระเบิดจนขาวโพลนเห็นเด่นหรา นี่บ่อระเบิดที่ที่เราจะไปอยู่นั่นเดินไหวแน่นะ พรานหาญถามย้ำอีกครั้งข้าพเจ้าพยักหน้าอย่างมั่นใจเขาพาข้าพเจ้าเดินตัดป่าและพุ่มไม้เตี้ยๆเกือบ10 นาทีแสงสุดท้ายของวันกำลังจะสาดส่องอยู่ด้านหลังแต่เริ่มถูกหมู่แมกไม้บดบังจนพื้นที่โดยรอบจะกลายเป็นความสลัวรางที่สุดเมื่อถึงแอ่งน้ำธรรมชาติตอนหนึ่ง ตรงนี้แหละพรานหาญว่าพร้อมกับปลดถุงปุ๋ยที่ถูกแปรสภาพเป็นย่ามสะพายหลังลงกับพื้นควักเอายาเส้นขึ้นมาจุดสูบพ่นควันเหลียวมองธรรมชาติรอบตัวด้วยอาการเพ่งพินิจนกกระถัวร้องระงมลั่นตามด้วยเสียงกระรอกร้องทักเมื่อเห็นมนุษย์สองคนเข้ามาป้วนเปี้ยนในถิ่นของมันพรานหาญเพียงแต่มองนิ่งเท่านั้นไม่ได้ให้ความสนใจอะไรมากนัก เราสองคนเดินย้อนขึ้นไปบนเนินสูงที่ปีนป่ายลำบากเมื่อไปถึงข้าพเจ้าจึงได้รู้ว่า มีซุ้มแบบนั่งพื้นผูกเอาไว้พรานหาญบอกว่าเอามาผูกไว้ก่อนหน้านี้พักใหญ่แล้วขนาดของซุ้มกว้างพอให้นั่งได้ 2-3 คนสบายพื้นดินที่ถูกปัดถูนั่งจนเกลี้ยงเกลาขนนกทั้งเก่าและใหม่ถูกถอนซุกอยู่ที่มุมหนึ่งเมื่อมองลอดผ่านช่องว่างของซุ้มก็จะเห็นแอ่งน้ำด้านล่างได้อย่างชัดเจนพรานหาญวางปืนแก๊ปของตัวเองลงบนจานทรายที่ทำจากไม้ไผ่ เสือกปากกระบอกปืนออกไปทางซุ้มเพียงครึ่งฝ่ามือจากนั้นเอนกายพิงยางนาที่ขึ้นอยู่ผิดที่ผิดทางเพียงต้นเดียวแต่ก็สามารถอยู่รอดได้จนลำต้นใหญ่กว่าคนเดียวโอบมิดพลันบรรยากาศยามเย็นที่ข้าพเจ้าควรจะคุ้นเคยก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันมันเย็นจะเยือกลงชนิดแทบติดลบชวนให้ขนลุกขึ้นมาอย่างยากจะหักห้ามพรานหาญที่ก่อนหน้านี้ทำทีไม่ยีระไม่สนใจต่อสิ่งรอบข้างกลับดีดตัวขึ้นนั่งในเสี้ยววินาทีจนข้าพเจ้าตกใจอะไรกันพราน ข้าพเจ้าเอ่ยถามได้เพียงเท่านั้นก็ต้องชะงักเพราะแกยกมือขึ้นปราม เป็นสัญลักษณ์ว่าให้เงียบ แล้วทันทีนั้นเองข้าพเจ้าก็เข้าใจในเจตนาเพราะเบื้องล่างห่างลงไปตรงทางทิศเดียวกันกับแอ่งน้ำ มีเสียงย่ำเท้าลุยหญ้าเหยียบใบไม้แห้งตรงเข้ามาพร้อมกับเสียงคนคุยกันเงืมงำฟังไม่ได้สับ คนหรือ ดูก่อนนิ่งไว้เงียบเข้าไว้พรานหาญบอกสวนทันควันที่ข้าพเจ้าเอ่ยปากครางออกมา แล้วเสี้ยววินาทีต่อจากนั้นความฉงนสนเท่ของข้าพเจ้าก็ได้รับการเปิดเผยคนกลุ่มหนึ่งนับได้ประมาณ3 หรือ 4 คนนี้ไม่แน่ใจนักเพราะแสงสว่างมันใกล้จะหมดลงทุกขณะกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ ข้าพเจ้าเหลือบมองพรานหาญแล้วก็เอะใจเพราะใบหน้าของแกซีดเผือดเหงื่อกาดทะลักออกมาโซมเต็มใบหน้าไปหมด ไอ้แผวไอ้มิ่ง ไอ้แจ้การเอ่ยออกมาเช่นนั้นย่อมแสดงออกมาได้อย่างชัดเจนแล้วเหตุใดกันจึงต้องทำหน้าตกใจขนาดนั้นด้วยเล่าผมกำลังจะอ้าปากถามความนั้น แต่ก็ต้องสำลักเมื่อกลิ่นเหม็นเน่าโชยเข้ามาประทะจมูกมันรุนแรงจนเหมือนเวลาที่ข้าพเจ้านั่งอยู่ข้างกองซากศพ และต้นตอของกลิ่นเหม็นนั้นก็ไม่ใช่อะไรที่ไหนมาจากชายทั้งสามคนที่พรานหาญรู้จักพวกเขาอยู่ในสภาพของซากศพเน่าอืดหนึ่งในนั้นพุงเต่งเป่งจนเสื้อปริกระดุมแทบขาดนั้นมีรูพรุนอีกคนพยายามยัดลูกตาข้างขวากลับเข้าไปข้างในเบ้าครั้งแล้วครั้งเล่าส่วนไอ้ลูกตาที่ว่าก็ขยันเบนออกมาข้างนอกครั้งแล้วครั้งเล่าเช่นกันแล้วก็หนอนตัวอ้วนปรีไตเยอะแยะนั้นดันทั้งตัวเองและลูกตาออกมาด้านนอกไม่ยอมหยุดร่วงเปาะแปะลงพื้นได้ยินถนัดชัดหูส่วนหน้าอีกด้านแบ่งวิ่นไปเกือบครึ่งฝ่ามือคนสุดท้ายนี่หนักสุดเสื้อของเขากลัดกระดุมไม่หมดช่วงอกเปิดกว้างจากคอไปถึงราวนมทั้งสองข้างซึ่งไอ้แผงอกที่เปิดกว้างนั้นล่ะที่เป็นปัญหามันเป็นรูพรุนไม่ต่ำกว่า10 รูลามไปจนถึงลำคอ เลือดสีดำทะลักไหลออกมาจากรูเหล่านั้นแต่ที่น่าหวาดหวั่นกลับเป็นศีรษะที่มีเพียงครึ่งล่างตั้งแต่จมูกลงมาเหนือจากนั้นว่างเปล่าหายไปเหมือนไม่เคยมีมาก่อน พรานนั่นมันอะไรกันเสียงของข้าพเจ้าที่ละล่ำละลักถามไปนั้นมันดังมากพอที่จะเรียกร้องความสนใจของสามร่างอดีตมนุษย์ให้หันมามองรังสีที่แผ่ออกมานั้นเย็นยะเยือกแต่มีความมุ่งร้ายจนเจียนที่ข้าพเจ้าจะหมดสติอยู่รอมร่อพรานหาญเอื้อมมือสักๆของแกมาบีบแขนข้าพเจ้าและเขย่าเพื่อเรียกสติ อย่าเพิ่งเตลิดนะไอ้หนุ่ม นั่นมันก็แค่ผี มันทำได้แค่หลอกให้เรากลัวถ้าเราข่มจิตใจให้แข็งเข้าไว้มันทำอะไรเราไม่ได้มากกว่านี้ แต่ถ้าปล่อยให้จิตใจมันเตลิดไปกับความกลัวมันจะแทรกแซงและบังคับให้เราทำอะไรก็ตามที่จะนำพาไปสู่ความตายซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่พวกมันต้องการสิ่งที่พรานหาญต้องการจะสื่อข้าพเจ้าเข้าใจเป็นอย่างดีแต่บอกตรงๆว่ามีมนุษย์คนใดในโลกบ้างจะทำได้อย่างที่พูดหากไม่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเท่านั้นใช่ว่าใครก็จะทำได้ อ้าว นั่นมันไอ้หานไม่ใช่หรือ ยังกล้ากลับมาที่นี่อีกหรือมึง ไม่ได้เกรงกลัวพวกกูเลยใช่ไหมเสียงเย็นยะเยือกเอ่ยถามมาจากหนึ่งในสามร่างผีนั้นพร้อมๆกับที่พวกมันก้าวเข้ามาประชิดตีนผาย่อมๆที่ข้าพเจ้ากับพรานหานั่งอยู่ด้านบนมันกำลังจะปีนขึ้นมา นั่นคือสิ่งที่ข้าพเจ้าคิดและมันก็เป็นจริงดังนั้นเสียด้วยเพียงแต่ว่าผีคนรู้จักทั้งสามของพรานหาญมันทำไม่สำเร็จจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามพวกนั้นไม่สามารถปีนป่ายขึ้นมายังบนนี้ได้ตะเกียกตะกายเพียงใดก็มีอันลื่นพรืดล่วงเพลงสู่พื้นทุกครั้งไป ไอ้แพ้วไอ้มิ่ง พวกมึงจะมาหลอกกูทำไม ไปเสียดีกว่าต่างคนต่างอยู่ดีแล้ว <laughs> ไอ้หาน ไอ้เกลอแก้ว ทำไมมึงพูดอะไรไร้เยื่อใยแบบนั้นเหรอวะ เราเพื่อนรักกันไม่ใช่หรือไหนสัญญาว่าเราจะไปไหนไปกันยังไงเล่า แล้วนี่ทำไม มึงไม่มาอยู่เมืองผีกับพวกกูล่ะ เรื่องตอนนั้นมันเป็นอุบัติเหตุ มันเป็นความผิดพลาดของพวกมึงเองกูไม่เกี่ยวอย่ามายุ่งกับกู เท่านั้นเองเสียงหัวเราะเย็นยะเยือกก็ระงมลั่นไปทั่วราวป่าดังกลับไปกลับมาณจุดนั้นจุดนี้พร้อมๆกันกับลมพายุที่พัดอื้ออึงดังจะแผ้วถางหักโค่นต้นไม้บริเวณนั้นให้หักโค่นโล่นเตียนพรานหาญมีท่าทีเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด สิ่งหนึ่งที่สะกิดใจข้าพเจ้าคือมันต้องมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างในเรื่องนี้แน่ๆทำไมผีสามตัวด้านล่างถึงพูดแบบนั้นแล้วทำไมพรานหาญถึงปฏิเสธอย่างสั่นกลัวเช่นนี้และวินาทีต่อมาทุกอย่างก็สงบลงแบบฉับพลันทันใดทุกๆอย่างรอบกายกลับเป็นปกติดังเช่นป่าส่วนใหญ่ควรจะเป็นพรานหาญมีทีท่าผ่อนคลายอย่างเห็นได้ชัดแม้มือที่ควักยาเส้นออกมาจุดสูบอีกครั้งนั้นจะสั่นเทาแต่สีหน้ากลับดูสงบเยือกเย็นลงกว่าเมื่อครู่นี้มากเลยทีเดียวพรานหาญลุกไปโกยเอาทั้งกิ่งไม้และใบไม้แห้งรอบๆสุมมารวมกันไว้แล้วก็ก่อกองไฟ ข้าพเจ้าจึงถามด้วยความแปลกใจว่าเหตุใดการนั่งห้างนั่งซุ้มเพื่อดักยิงสัตว์ของพรานหาญจึงไม่ทำเฉกเช่นพรานคนอื่นเขาเท่าที่ข้าพเจ้ารู้มาทั้งการอ่านหนังสือและการที่เคยขอติดตามพรานพื้นถิ่นเข้าป่า เขาจะนั่งอยู่ในความมืดและทำตัวให้นิ่งเงียบที่สุดแต่นี่พรานหาญกลับก่อไฟกองใหญ่เพื่อทำให้บริเวณสว่างไสวมันขัดแย้งกับทุกๆอย่างที่ข้าพเจ้าเคยรู้มาก่อน คืนนี้คงไม่ต้องหวังว่าสัตว์อะไรจะเข้าแล้วล่ะ จะเดินกลับก็อันตรายเกินไปคงต้องอยู่ที่นี่จนเช้านั่นแหละพรานหาญว่าก่อนจะเหลือบมองข้าพเจ้า สิ่งที่เอ็งอยากรู้ จริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องนี้ใช่ไหม ในเมื่อเจ้าตัวถามเข้าประเด็นเช่นนี้ ข้าพเจ้าจึงเปิดอกคุยกันไปเลย เพราะหากเก็บไว้ข้าพเจ้าก็ต้องสับสนแน่นอกจนตายแน่ เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อ3 ปีก่อน พรานหาญเล่าว่าผีทั้ง3ตัวที่เห็นคือเพื่อนพรานของแกที่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กพวกเขาไปไหนมาไหนด้วยกันและให้สัญญากันว่าจะอยู่กันเช่นนี้จนกว่าจะแก่ตายจากกันไปข้างแต่แล้ววันวิปโยคก็มาถึงโชคชะตาแห่งมวลมนุษย์ย่อมไม่ยอมให้ทุกคนเป็นไปได้อย่างที่ใจคิดวันนั้นเพื่อนพรานทั้งสามรวมทั้งตัวพรานหาญเองมาที่ป่าแห่งนี้เพื่อยิงสัตว์ตามปกติช่วงนั้นมีข่าวว่าหมูแม่ลูกเข้ามากินน้ำในแอ่งด้านล่างการล่าครั้งนั้นตกลงกันว่าจะใช้วิธีการไล่เหล่าแต่ละคนจะเลือกที่นั่งอันเหมาะเจาะของตัวเอง โดยยึดเอาหลักที่ว่าเมื่อลั่นกระสุนออกไปแล้ววิธีของมัน จะไม่เป็นอันตรายต่อเพื่อนคนอื่น ตั้งแต่สายจนบ่ายจรดเย็นย่ำค่ำตะวัน ที่สุดเวลาที่พรานทั้งสี่รอก็มาถึงเสียงลมหายใจคลืดคลาดเสียงลุยป่าแตกสะสายดังมาจากด้านทิศเหนืออันเป็นเขาสูงแน่นอนหมูแม่ลูกฝูงนั้นยังไม่ต้องสงสัยขณะที่พรานหาญนั่งมองผ่านพุ่มไม้เบื้องหน้าว่าเมื่อไรหมูตัวใดตัวหนึ่งจะโผล่มาในระยะจริง เสียงปืนนัดหนึ่งก็ดังขึ้นจากทางทิศใต้จนพรานหาญสะดุ้งนั่นเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเกิดขึ้น หมูฝูงนั้นเมื่อไม่กี่วินาทีที่จะเกิดเสียงปืนยังส่งเสียงอยู่ทางทิศเหนือซึ่งพรานหาญนั่งใกล้สุดหากมันจะเข้าทางปืนอย่างน้อยแกก็ต้องเห็นก่อนระหว่างที่กำลังตื่นตระหนกสงสัยพรานหาญได้ยินใครบางคน โวยวายก่อนเสียงปืนอีกนัดจะดังขึ้นคราวนี้พรานหาญมั่นใจแล้วว่าต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่ดีดตัวขึ้นจากที่ซ่อนมุ่งหน้าไปยังจุดที่เพื่อนคนอื่นนั่งซุ่มอยู่พร้อมทั้งส่งเสียงให้สัญญาณไปด้วยเพื่อป้องกันอันตราย ที่นั่นควันปืนคละคลุ้งจากจุดที่พรานแห้งเดินตาเหลือกลานออกมาเรื่องที่พรานหาญกลัวเป็นจริงดังคาดปืนของพรานแผวถูกเพื่อนทั้งสองคนตายอนาถเพราะความเข้าใจผิด กูไม่ได้ตั้งใจ กูเห็นมันสองคนเป็นหมูพรานแผวละล่ำละลักบอกว่านัดแรกที่ยิงไป เกิดจากเสียงแสกสักแล้วคิดว่านั่นคือหมูจึงเบี่ยงปากกระบอกปืนไปยังจุดนั้นเงาตะคุ่มดำๆทำให้มั่นใจกะจากประสบการณ์ว่าจุดตายอยู่ตรงไหนแล้วจึงเหนี่ยวไกแต่สิ่งที่ฟุบแน่นิ่งทะลุพุ่มไม้กลับเป็นร่างของพรานแจ้ต่อมาก็เป็นเสียงแสกสักและโวยวายมาจากอีกฝั่งหนึ่งพรานแผ้วหันปากกระบอกปืนไปทันทีด้วยความตกใจนิ้วชี้ขวาที่คาอยู่ในกรงไก่เกิดเหนี่ยวเข้าหาตัวส่งกระสุนอีกนัดเจาะเข้าใส่พรานมิ่งจนหงายเงือบแน่นิ่งไปในทันทีพรานหาญมองดูศพเพื่อนทั้งสองด้วยใจระทึกในหัวก็นึกออกแต่คำว่าทำอย่างไรดีพรานแจ้ถูกยิงเข้าเต็มแผงหน้าทั้งช่วงอกและช่วงท้องจมกองเลือดส่วนพรานมิ่งใบหน้าซีกขวาหายไปเกือบฝ่ามือ มันสมองและเลือดไหลทะลักออกมาหน้าสยดสยองจังหวะนั้นเอง กูไม่ได้ตั้งใจ กูไม่ได้ตั้งใจ เสียงของพรานแผวดังแว่วขึ้นมาอย่างตื่นกลัวต่อมาก็อู้อี้ราวกับกำลังมองหาอะไรอยู่พรานหาญใจกระตุกวูบหันควับไปมองแล้วก็ได้เห็นภาพที่ทำให้หายใจไม่ทั่วท้องพรานแผวหันปากกระบอกปืนลูกซองและกำลังพยายาม เอาหัวแม่โป้งเท้าเกี่ยวไก่ ไอ้แผวอย่า ช้าไปสำหรับทุกอย่างที่พรานหาญตั้งใจจะทำเพื่อช่วยเพื่อน ครึ่งบนศีรษะของพรานแผวฟุ้งกระจายหายไปเพราะแรงปืนความที่เพื่อนสองคนถูกปืนตายและยังมีเพื่อนอีกคนซึ่งเป็นผู้เหนี่ยวไกยิงตัวตายต่อหน้านั่นทำให้พรานหาญสติแตกวิ่งลงเขาอย่างเอาเป็นเอาตาย มาถึงรถก็บึงสุดชีวิตกลับเข้าหมู่บ้านโดยไม่บอกเล่าเรื่องนี้ให้ใครได้ฟังกระทั่งผ่านไป 3-4 วันข่าวว่าพราน3 คนถูกพบศพนอนอืดอยู่กลางป่าแว่วมาเข้าหูพรานหาญรู้แล้วว่า3 คนนั้นเป็นใครและคนทั่วไปก็ไม่รู้หลังจากนั้นไม่นานหลักฐานบ่งชี้ตัวตนที่ถูกพบในกระเป๋าศพบอกทั้งชื่อที่อยู่ครบถ้วน แน่นอนว่าเจ้าหน้าที่จะมาสอบปากคำพรานหาญว่ารู้เรื่องเกี่ยวกับการตายของพรานทั้งสามหรือไม่ไม่รู้อะไรโดนใจพรานหาญกลับปฏิเสธทุกอย่างบอกว่าตนไม่รู้เรื่องตนกลับมาบ้านก่อนซึ่งก็น่าแปลกที่คนในหมู่บ้านก็เห็นพรานหาญตามเวลาที่แกบอกจริงๆทั้งที่ความจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นที่สุดทางเจ้าหน้าที่จึงสรุปเอาว่าพรานทั้งสามอาจจะยิงกันเองเพราะเข้าใจผิดคิดว่าเพื่อนเป็นสัตว์ถามว่าเป็นจริงดังนั้นไหมก็ใช่อยู่แต่มันไม่ใช่ความจริงทั้งหมดพรานหาญเลือกจะหันหน้าเข้าวัดปรึกษาเรื่องราวที่หนักใจกับหลวงพี่ถุยเจ้าอารามรูปปัจจุบันเหมือนกับการสารภาพบาปเพื่อปลดเปลื้องความอึดอัดใจและตั้งแต่วันนั้นพรานหาญไม่เคยมาที่บ่อระเบิดนี้อีกเลยกระทั่งวันนี้ที่มีข่าวแว่วมาว่ามีคนพบเสือไฟด้วยระยะเวลามันผ่านมา 2-3 ปีแล้วแกคิดว่าผีเพื่อนทั้ง3 คนคงไปเกิดแล้ว แต่นั่นล่ะเหตุการณ์ที่ผ่านมาทำให้รู้ว่าแกคิดผิดผีเพื่อนทั้งสามยังอยู่และยังแค้นเคืองพรานหาญอยู่โดยไม่รู้ว่าทำไมถึงแค้นจะว่าพรานหาญเป็นสาเหตุการตายของพวกตนก็ไม่ใช่หรืออาจจะเป็นเพราะเรื่องที่พรานหาญปล่อยศพเพื่อนทิ้งไว้แบบนั้นตั้งหลายวันซ้ำยังปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่องนั้นก็อาจจะเป็นประเด็นแต่ก็ยังไม่แน่ชัดข้าพเจ้าพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจนจบพรานหาญถามเสียงแผ่วเบาว่าคิดอย่างไร คิดว่าตัวแกเป็นเพื่อนเลวที่ทำแบบนั้นไหมคิดว่าความผิดของแกมากมายพอที่จะจบชีวิตเพื่อชดใช้ในสิ่งที่ตนเองปกปิดเอาไว้หรือเปล่า พรานครับสิ่งที่เกิดขึ้นผมเรียกได้เต็มปากเลยว่าอุบัติเหตุพรานไม่ได้ฆ่าพวกเขาไม่ได้บอกให้พวกเขายิงกันเอง แล้วฆ่าตัวตาย ที่สำคัญที่สุดพรานไม่ได้อยากให้พวกเขาตายไม่ใช่หรือ จริงอยู่ว่าไอ้ที่พรานปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่องน่ะมันผิด แต่ก็ไม่ได้ผิดจนถึงขั้นต้องฆ่าฟันเอาชีวิตกันไม่ใช่หรือครับ ข้าพเจ้านึกอย่างไรไม่ทราบหันไปพูดกับลมกับแรงรอบกายพวกคุณอาจพลาดเองกับเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วยังจะมาตามจองเวรพรานหาญทั้งที่เขาไม่ได้ทำนั่นไม่ใช่สิ่งที่เพื่อนเขาทำกันหรือครับ แทนคำตอบสายลมเอื่อยพัดแผ่วเบาเข้ามาวูบหนึ่งแล้วหายไปพรานหาญนั่งสะอื้นไห้บอกแต่ว่าขอโทษและขอบคุณข้าพเจ้าคิดว่าเพื่อนของแกคงเข้าใจทุกอย่างดีแล้วในตอนนี้หาไม่ตลอดทั้งคืนคงออกมาหลอกมาหลอนเพื่อนเอาชีวิตเราสองคนให้ตายตกไปตามกันแล้วก็เป็นได้